ครับผมผมก็จะขอแนะนำนะครับตัวผมอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์นะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของศาสตร์พลังตัวเลขทีนี้พลังของตัวเลขไม่ได้มีเพียงแค่ในเบอร์มือถือเลขรถเลขบ้านหรือเป็นเพียงแค่เรื่องของการเขียนยันตัวเลขเพื่อเสริมพลังในการค้าโชคลาภการเงินความสุขแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกว่าเก็บงำก็ได้เนาะคือผมคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือเรียกว่าไพ่พลังตัวเลขนะครับเพราะว่าตัวเลขนั้นมีพลังแล้วสามารถที่จะมาสื่อสารในรูปแบบของการพยากรณ์ได้ก็คือไพ่พยากรณ์พลังตัวเลขแบบนี้ทีนี้การจะใช้สิ่งนี้ก็จะคล้ายคลึงกับเรื่องของที่เราเห็นอยู่กันมาโดยตลอดคือไพ่ทาโร่แต่อาจจะมีความต่างที่ว่าสัญลักษณ์เป็นตัวเลขในการสื่อสารซึ่งผมจะชำนาญเรื่องของพลังตัวเลขและรหัสจึงได้คิดค้นเรื่องนี้เก็บงำมาเป็นเวลาสิบกว่าปีในช่วงแรกเนี่ยไม่มั่นใจที่จะนำมาเผยแพร่หรือมาดูให้คนรับรู้ก็เลยมีดูบ้างแล้วก็เก็บไว้ฉะนั้นจึงมีเพียงแค่บางส่วนบางคนที่พอรู้ว่าผมดูสิ่งนี้ได้และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สะสมเขาเรียกว่าบุญบารมีหรือแบตเตอรี่เต็มมันถึงพร้อมทุกอย่างที่รู้สึกว่ามีความแม่นยำและจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยทำให้คนเนี่ยมีแสงสว่างมีสิ่งที่ปลอบประโลมใจมีแนวทางดำเนินชีวิตผ่านไพ่เลขพยากรณ์อันนี้ซึ่งผมขอถือโอกาสนี้ทำหน้าที่รับใช้สังคมและก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมีความคิดสร้างสรรค์มีทางออกจากสิ่งนี้ถ้าใครดูแล้วพอใจในสิ่งที่ผมทำประโยชน์ตรงนี้เกิดขึ้นกับท่านนะครับอยากให้มีโอกาสทำบุญระลึกถึงเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลท่านกรวดน้ำอุทิศให้เช่นนี้ก็เป็นที่พอใจแล้วนะครับสำหรับตัวผมที่ได้ทำหน้าที่นำสิ่งนี้มาช่วยเหลือทุกคนผมจะขอแนะนำเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นสำหรับการจะดูไพ่ลักษณะนี้เขาเรียกว่า pick a card นะครับ pick a card เนี่ยก็ต้องเลือกกองไพ่จากคำถามที่เราจะต้องการพยากรณ์หรือทำนายแน่นอนสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้มีสามสีสามสีก็แบ่งเป็นสามเรื่องสามหมวดเมื่อมีส่วนร่วมผมชอบเทคนิคนี้มากเลย pick a card เนี่ยมีส่วนร่วมก็คือว่าเมื่อมีคำถามแล้วคุณเลือกสีเลือกกองที่แตกต่างกันประตูสู่คำตอบของเราจะแตกต่างกันด้วยตัวเราเป็นผู้เลือกเองแล้วไม่น่าเชื่อจากการที่ผมสมเก็บข้อมูลมาเนี่ยมันมีความแม่นยำอยู่ถ้าเราเป็นผู้เลือกต่อให้จะทำคลิปไว้เมื่อไหร่นะครับถ้าไม่เคยดูคลิปนั้นแล้วมาดูแล้วตั้งใจถามคำตอบมักจะตรงใจและเป็นประโยชน์กับผู้ที่ขอคำพยากรณ์นี้ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าพอใจค่าครูคือไปทำบุญอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์ด้วยนะเอาละจะเริ่มดูจะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อมีการตั้งคำถามเช่นว่าความรักจะเป็นอย่างไรการงานจะเป็นอย่างไรการเงินจะเป็นอย่างไรโชคลาภเป็นอย่างไรสุขภาพเป็นอย่างไรก็ อธิษฐานจิตแล้วก็ดูว่า สามลูกนี้สามสีนี้เราเลือกว่าคำถามนี้เราเลือกสีอะไร แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเอาไพ่ วางลงไป ว่าถ้าเลือกสีแดงคำตอบจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือ การเลือกกองเลือกเส้นทางนะครับประตูดวงหรือพลังแห่งอนาคตคำตอบโดยที่เราเป็นผู้เลือกเอง อันนี้คือความเข้าใจเบื้องต้นที่อยากให้เข้าใจพร้อมๆกันนะครับก่อนจะเข้าสู่คำถามนะครับสิ่งที่ต้องทำคือมองทั้งสามสีสามกองสามลูกนี้ เห็นชัดแล้วเนาะคำถามที่เรากำลังจะตั้งจิตอธิษฐาน คำถามมีอยู่ว่าการงานหรือธุรกิจที่เราจะทำ ต่อจากนี้ก็คือในช่วงเวลาเดือนเมษาปีหกหกจะเป็นอย่างไรผมก็เป็นตัวแทนนะครับขอเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่สถิตณที่นี้ ที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้ง ที่ข้าพเจ้ารู้และไม่รู้ก็ดีมาชี้นำทางผ่านไพ่พยากรณ์นี้นะครับเอาละ เชื่อไหมครับว่าไม่ว่าจะหยิบไพ่ตรงไหนอย่างไรวางเหมือนจะสเปะสปะเหมือนจะงงทุกอย่างมันจะมีคำตอบที่เหมาะสมโดยธรรมชาติของมันเอง นะครับขอให้ผู้ที่ดูเนี่ย ตั้งจิตมั่นด้วยใจเบาสบายเป็นกลาง ว่าขอคำชี้แนะคำพยากรณ์เพื่อจะ มีทางออกแก่ชีวิตหรือเสริมชีวิตให้ดียิ่งขึ้นเมื่อผมได้วางแบบนี้นะครับผมวางเป็นสามส่วน มีไพ่สามกอง นั่นคือใครจะเลือกสีอะไรกองอะไรก็จะมีความหมายมีเส้นทางในคำพยากรณ์บอกในช่วงชีวิตเดือนเมษาปีหกหกนี้จะเป็นอย่างไรฉะนั้น หลังจากนี้จะขอเผยคำพยากรณ์ในไพ่แต่ละกองนะครับให้รู้ว่าที่เลือกจะเกิดอะไรขึ้นท่านที่เลือกสีเหลืองนะครับสีเหลืองกองนี้ที่ปรากฏขึ้นจะเป็นแบบนี้นะครับ บางทีมันก็ลุ้นๆสนุกดีนะ ผมก็ลุ้นทุกครั้งเลย นะครับ เลยรู้เลยว่าป๊อกเด้งให้ความรู้สึกสนุกยังไงนะครับที่ที่พูดคำว่าป๊อกเด้งเพราะอะไรครับมันจะมีเลขนี้เกี่ยวกับเรื่องของการพนันเกี่ยวกับเรื่องโชคแต่ปัญหาคืออย่างนี้ งานอาจจะเยอะแต่เงินอาจจะไม่เหลือเพราะว่าเลขใช้ตังเก่งเนี่ยเหมือนว่าเรารู้ว่าเราจะได้เงินน่ะ แต่มีทางใช้ทันทีรับรองเลยว่างานมาเยอะโอกาสดีมาเยอะได้แสดงฝีมือแต่ได้ใช้ตังค์หมดเลยนะครับผมจะมีคำพูดปลอบใจว่าโอ้ยคนคนนี้เนี่ยใช้เงินเป็น ให้ หนึ่งพัน หมด หนึ่งพัน เขาใช้เงินเป็นนะเขาไม่เหลือสักบาทเลยนะครับงานถือว่ารุ่งความเครียดปัญหาเข้ามาแต่การใช้เงินใช้เก่งอยู่ก็ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่มันดีนะครับสำหรับท่านที่เลือกสีเหลืองในเดือนเมษาปีหกหกได้แสดงฝีมือได้ต่อสู้ได้พยายามแต่อาจจะมีเรื่องทรัพย์จางแค่นั้นเองนะถัดมาก็คือกองสีแดง นะครับกองสีแดงเผย ไพ่พยากรณ์ออกมาเป็น ฟึบ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายเรื่องตัวเลขทั้งหมดนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนั้นเนาะเอาง่ายๆรู้ว่า ผมพยากรณ์ว่าอะไรก็แล้วกันน่าสนใจมากเหมือนเหมือนว่าชีวิตจะดูไม่มีอะไรแต่พอเดือนเมษาเนี่ยมันจะมีอะไรที่ชื่นใจมีความสุขในเรื่องเงินเรื่องงานมีสิ่งดีๆปรากฏเพราะศูนย์ห้าเนี่ยคือใช้ชีวิตแบบสมถะ อยู่เรียบง่ายหรือเหมือนชีวิตจำเจน่าเบื่อแต่พอ เดือนเมษาปีหกหกท่านได้เลือกกองสีแดงกลับมีเรื่องดีๆปรากฏ อาจจะมีข่าวคนรักคนเมตตาให้โอกาส เพราะเราพูดถึงเรื่องงานเรื่องธุรกิจมีรายได้ดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีโอกาสใหม่งานใหม่มีคนที่เมตตาเราในงานที่เราทำปรากฏมามารักมาช่วยเหลือสนับสนุนอันนี้ถือว่ากองสีแดงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่โชคดี แต่แบบคิดไม่ถึงนะครับว่าเอ๊ะเราจะเจอคนคนนี้หรือเราจะได้เงินพิเศษอันนี้ด้วยเหรอ เราได้รับโอกาสนี้ด้วยเหรอนะครับก็ถือว่าอะไรดีก็อย่าประมาทผมจะมีแนวคิดอย่างนี้นะครับเวลาไพ่บอกไม่ดีให้เราทำใจแล้วก็เตรียมตัวรับมัน ถ้าดีก็อย่าหลงระเริงว่ามันดีไปซะทั้งหมดเพราะอย่างไรซะชีวิตเราขับเคลื่อนไปด้วยปัจจุบันเราทำดีอนาคตถึงดีแล้วทุกอย่างมีทางออกเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีสิ่งพิเศษที่ย้ำเตือนว่าให้ทำอะไรเอาละเลือกสีแดงเป็นแบบนี้เนาะสำหรับคนที่เลือก การงานหรือธุรกิจที่เป็นกองสีน้ำเงิน เผยไพ่พยากรณ์จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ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 นะครับ โอเคดูน่าสนใจดีอืมอยากมันก็ไม่ได้โต้ตอบกับคนที่เขาเลือกกองนี้เนาะอยากจะถามว่ามีการลงทุนใหญ่ไหม มีการเล่นหวยไหมมีการเสี่ยงโชคไหมเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องโชคอ่ะมันปรากฏแล้วถ้าเราตีเป็นเรื่องว่าไม่ได้เสี่ยงโชคคือการลงทุนใหญ่การเจอ big project การได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับได้เรียนรู้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของความสุขแล้วก็หวือหวาตื่นเต้นในเดือน เมษาปีหกหกถ้าเลือกกองสีเงินก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็มีโอกาสนะครับที่จะใช้จ่ายแต่จะไม่ได้ชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนคนที่เลือกกองสีแดงอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ถ้ามีการลงทุนสำหรับคนทำธุรกิจธุรกิจจะขยายทำไปเลยเพราะว่ามันจะเติบโตถ้าเป็นงานแบบข้ามชาติก็ยิ่งดีถ้าเป็นการลงทุนใหม่เจอคนใหม่ๆมักจะได้เจอเศรษฐี เจอคนที่ support หรือว่าลูกค้ารายใหญ่ถ้าเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวเรื่องการเงินผมว่า work เอาละทั้งหมดก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ถ้าอยากให้ชีวิตมั่นคงมั่งคั่งไม่ตกต่ำผมก็แนะนำสวดมนต์พลิกชีวิตคู่กับการมีเลขพลิกชีวิตคือพุทธมนต์ปาฏิหาริย์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรบางทีคนอาจจะสวดมนต์ไม่ถนัดก็พยายามหน่อยเนาะบางคนสวดมนต์ได้คล่องแต่ไม่นิยมการกรวดน้ำถ้าเรื่องการกรวดน้ำเนี่ยจะมีข้อมูลที่ผมอธิบายไว้ลองไปหาศึกษาเพิ่มนะครับบางทีเราก็อาจจะต้องสวดมนต์และกรวดน้ำบ้างโดยรวมของเนี่ยนะครับปีหกหก ที่เป็นเดือนเมษา เรื่องการงานและธุรกิจก็เป็นตามนี้แหละนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ สำหรับคนที่อยากถามนะครับอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนเอาละการเรียนการศึกษาที่เรามุ่งมั่นตั้งใจไม่ว่าจะเรียนเสริมเรียนหลักเรียนอยู่ชั้นไหนคลิปนี้อยากให้ไปถึงท่านอนุบาลก็มาถามได้นะครับก็ถามได้ทุกเพศทุกวัยถ้าเรามุ่งมั่นเรื่องการเรียนคำถามคือการเรียนของข้าพเจ้าถ้าข้าพเจ้าเลือกสีใดสีหนึ่งเนี่ย จะเป็นอย่างไรถ้าเราเลือกอันไหนก็เป็นดวงชะตาหรือ การพยากรณ์อนาคตของเราในช่วงนั้นคือเดือนเมษายนปีหกหกนี้นะครับเอาละ เราก็มองเนาะสามสี่สามกองชอบอะไร ก็ขอครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเมตตาเปิดทางชี้นำผ่านไพ่เลขพยากรณ์นี้เพื่อให้คนได้มีเส้นทางมีที่พึ่ง ได้รับคำตอบและปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีงามเหมาะสมเจริญขึ้นพ้นจากความทุกข์มีแต่ความสุขเทินเอาละ นะครับ เพียงเพียงเพียง ผมก็จะ วางไพ่เอาไว้แล้วก็ วางไว้เป็นกองกองแน่นอนละเราไม่เห็นเนาะเราก็เลือกไปตามความรู้สึกจิตวิญญาณของเราว่าเอ๊ะเรารู้สึก มันต้องเป็นอันนี้แหละก็เลือกไปนะครับด้วยความรู้สึกที่ใจสบายๆตั้งมั่น เอาละ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับวางแต่ละกองวางสามใบเพราะว่าผมถนัดแบบนี้เอาละได้สามกองสามสีนะครับย้ำนี่คือการดูเรื่องของการเรียนการศึกษาที่เรามุ่งมั่นตั้งใจและสิ่งที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเรียนของเราในเดือนเมษาปีหกหกก็จะเริ่มจากทางซ้ายก่อนนะครับคือสีเหลืองถ้าใครเลือกสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นไปตามไพ่เลขพยากรณ์นี้เอาละฟับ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 โอเคแบบนี้ก็สนุกนะครับคือสีเหลืองที่ปรากฏเนี่ย ผมจะเห็นความน่าสนใจคือมีเห็นไหมครับจะมีเลขเก้าอยู่เยอะเก้านี้แทนแนวมหัศจรรย์สิ่งลี้ลับสิ่งมองไม่เห็นต้องบอกว่า สีเหลืองเนี่ยไอ้คนประเภทที่ไม่ค่อยสนใจเรียนเหม่อลอยไปนอกห้องชอบสนุกชอบสร้างสรรค์ในเรื่องที่แปลกแตกต่างเช่นเรื่องวิญญาณเรื่องลี้ลับเรื่องเร้นลับหรือพอครูพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาวจะตั้งใจฟังแต่ไม่ตั้งใจเรียนกลายเป็นว่าคนกลุ่มที่เลือกสีเหลืองเนี่ยเป็นคนเซนส์ดีแต่ไม่ค่อยสนใจเรียน ไม่ได้แปลว่าหัวไม่ดีนะครับบอกว่าใจมันไม่มันกับการเรียนฉะนั้นให้รู้ตัวเองว่าตัวเองมีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเรียนได้ไม่ดีเพราะเราไม่ได้สนใจไม่ได้แปลว่าเราเรียนไม่ได้นะครับถ้า เป็นทรงอย่างเงี้ยจะเตือนว่าพยายามหาคำตอบให้ตัวเองว่าเฮ้ยเราสนใจในเรื่องอื่นก็จริงแต่ทำไมเราต้องมาตั้งใจเรียนในสิ่งที่เราไม่รู้สึกว่าเราสนใจไม่ตื่นเต้นเราชอบเรื่องผีเรื่องมนุษย์ต่างดาวมากกว่าชอบเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่เขาสอนเขาเรียกว่าสนใจนอกห้องเรียนอันนี้คือกลุ่มคนที่เดือนเมษาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสนใจเรียนเต็มที่เท่าไหร่แต่เรื่องอะไรที่เป็นนอกห้องเช่นฟุตบอลดาราคนนั้นทะเลาะคนนี้จะสนใจดีมากเลยไปจำเรื่องพวกนี้ได้หมดอันนี้เป็นที่กลุ้มใจของคุณแม่และครูนิดนึงเอาเป็นว่า เรามีความสามารถแต่เราไม่ได้สนใจในเรื่องเรียนก็ต้องปรับตัวเองเนาะถ้ายังมีฝันที่ต้องการให้ไปสู่เส้นทางของการเรียนที่ยากๆเช่นหมอเภสัชอะไรที่เข้มข้นนะครับตำรวจทหารต้องสอบอะไรพวกนี้ต้องปรับตัวเองนิดนึงยังคงเกือบเกือบมีสาระในห้องเรียนแต่ชอบสนใจนอกห้องมากกว่าคนนี้ในกลุ่มคนติดนะครับ คิดแตกต่างแล้วถ้าเรามาดูกองสีแดงล่ะเอ๊ะการเรียนเดือนเมษาปีหกหกเลือกกองสีแดงจะเป็นยังไงเนี่ยเอาดูดิ นิสัยหรือการกระทำจะเป็นยังไงโอ้โห กลุ่มนี้แสบหน้าดูนะครับมีแนวโน้มติดรอติดศูนย์หรือโดดเรียนเพราะว่าอันนี้คือความตื่นเต้นบวกกับความเกเรความ ไปผิดทางคำว่าไปผิดทางเนี่ยดูจากพลังของเลขศูนย์หนึ่งมันหมายถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือเลือกคบเพื่อนไม่ดีทำให้เราเนี่ยเฉออกไปหรือบางทีติดเที่ยวเล่นติดเกมหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองแต่ว่า เราถามเรื่องการเรียนนะแต่มันโป๊ะไปทางว่าเอ้ยมันไม่เอาเรียนละ หรือมีเหตุให้โดนจูงไปไม่ใช่เรื่องเรียนแล้วมีโอกาสทะเลาะหรือเสียสมาธิเสียคนได้เหมือนกันต้องตบตบตัวเองว่าเอ๊ะเราจะเป็นงี้จริงๆเหรอ เราก็ดูสิครับว่าคะแนนเราเป็นยังไงความสนใจเราไปทางไหนแล้วเพื่อนเราลากเราไปทางไหนเวลาที่ต้องนอนเวลาที่ต้องพักผ่อนเราเอาไปเล่นเยอะไหมหรือไปในทางใดอันนี้ค่อนข้างจะไปทางเสียคนเสียเรียนได้ แต่ก็เป็นคำพยากรณ์เพียงแค่เดือนเมษาปีหกหกเนาะเรากลับมาตั้งใจเรียนตั้งมั่นได้นะครับเอาจริงๆเมื่อกี้ผมแวบขึ้นมาว่า ถ้าคุณแม่อยากจะบอกเออลูกเรียนจะเป็นยังไงเลือกกองแทนลูกได้นะ เออเมื่อกี้มันเกิดปัญญาแวบเข้ามาเพราะว่าบางทีถามว่าลูกมันจะมาสนใจไหมว่าดวงการเรียนจะเป็นยังไงนอกจากเด็กคนนั้นตั้งใจเรียนผมว่าอันนี้คุณพ่อคุณแม่มายุ่งเรื่องลูกถามแทนลูกน่าจะได้นะครับเอาละกรณีคนที่เลือกสีน้ำเงินนะครับไพ่พยากรณ์เผยมาเป็นแบบนี้ ไพ่เลขพยากรณ์เผยว่า แอล ดูเหมือนไม่มีอนาคตในตอนต้นเดือนแต่พอกลางเดือนจะดีขึ้นและปลายเดือนจะนิสัยดีขึ้นตั้งใจเรียนมากขึ้นต้องมองอย่างนี้ครับอันนี้มันเกเรไปเลยเนาะกองกลางแต่ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยแปลว่าดูเหมือนไม่เอาโลไม่เอาพายไม่ตั้งใจเรียน ปรากฏว่าม้ามืดตัวนี้ค่อยๆดีขึ้นมีการเป็นโจรกลับใจหรือรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเรียนสนุกกับการเรียนมากขึ้นสนใจมากขึ้นอันนี้คือแนวโน้มจากที่ไม่ดีมาดีก็โอ้สบายใจหน่อยนะครับแต่อยากให้ดีแล้วไม่ดีดีบ้างไม่ดีบ้างดีมั่นคงเนี่ยคงต้องพากันมาปรับทัศนคติเข้าใจในเรื่องของว่าเส้นทางว่าอยากเรียนไปเพื่ออะไรแล้วก็ถ้าต้องการเสริมพลังก็แนะนำการสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเรื่องพุทธมนต์เนี่ยผมจะเล่าว่าผมมีสั้นๆนะจริงๆถ้ามีคลิปเฉพาะจะบอกว่ามี คนอยู่สองคนที่ผมได้สนทนาด้วยแล้วเขาเรียนหนังสือเก่งมากหลังจากสวดชินบัญชรในวัยเด็ก คนหนึ่งก็ต้องตอนประถมมั้งมีการสวดชินบัญชรแล้วไปสวดในห้องพระนะครับคือรากฐานครอบครัวมีการสวดมนต์แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเรียนหนังสือเก่งก็เลยหันมาสวดมนต์เพราะมีอาจจะมีผู้ใหญ่บอกว่าสวดมนต์แล้วจะเรียนหนังสือเก่งก็ตั้งใจสวดมนต์แล้วก็อ่านหนังสือ มีท่านหนึ่งอ่านหนังสือในห้องพระผลการเรียนจากตอนแรก สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นเป็น สองจุดห้า ไป สามจุดศูนย์ ไปถึงสุดท้ายเขา สี่จุดศูนย์ เราก็เออแปลกทำไมมันขึ้นทีละห้าทีละห้าทีละห้าแต่เขาบอกว่าที่เขาทำตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นที่ลำบากให้แม่เพราะเห็นพี่ชายแม่ต้องเดินเส้นเดินสายไปหาโรงเรียนหาที่ยัดให้เรียนอ่ะตัวเองรู้สึกว่าอยากกตัญญูไม่อยากให้ท่านหนักใจก็เลยเลือกที่จะเราตั้งใจอ่านหนังสือแต่ขอสวดมนต์ก่อนในห้องพระ ปรากฏว่าอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์หรือความตั้งใจความดีการขอพรและตั้งใจเรียนมันผสมรวมกันกลายว่าเขากลายเป็นเด็กเรียนได้ สี่จุดศูนย์ แล้วก็ไปได้ทุนไปต่างประเทศ นะครับนี่คือคนที่สำเร็จเรื่องการเรียนท่านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสวดมนต์ก็ขอแนะนำผ่านไพ่เลขพยากรณ์ชุดนี้เอาละนี่คือพยากรณ์โดยรวมนะครับเลือกตามกอง Pick a Card ของเดือนเมษาปีหกหกครับ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์นะครับเรื่องของความรักใน ช่วงเดือนเมษาปีหกหกนี้ท่านใดมีความรักความกังวลในเรื่องความรักจะมีคู่ไม่มีคู่ก็ลองอธิษฐานตั้งจิตตั้งใจดูผ่านไพ่ตรงนี้เรียกว่าไพ่เลขพยากรณ์นะครับถ้าเราตั้งคำถามว่าความรักของข้าพเจ้าความสัมพันธ์ของข้าพเจ้าระหว่างคนนี้บางทีคำถามอาจจะเป็นว่าเขา คิดยังไงกับเราคือเขายังไม่ได้เป็นแฟนเราเราความสัมพันธ์ระหว่างเราเขาจะเป็นยังไง อันนี้ก็ลองอธิษฐานแบบนี้แบบนึงก็ได้กับคนรักเราที่อยู่ใกล้ชิดจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาความรักแบบว่าครอบครัวก็ถามได้ครับความสุขความรัก ความสัมพันธ์ในครอบครัวเราจะเป็นอย่างไรในเดือนเมษาปีหกจะเป็นอย่างไรเอาละสามสีสามกองเราก็ ลองตั้งจิตอธิษฐานเลือกขึ้นมาดูนะครับผมก็จะอธิษฐานเป็นสื่ออย่างหนึ่งแล้วอ่านไพ่ตัวเลขชี้นำชี้แนะกองหนึ่งก็วางลงไปนะครับ คือผมอยากให้คนเนี่ยมองภาพของความรักเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนกัน แต่เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ถามได้เอาละกองแรกถ้าใครเลือกจะเป็นแบบนี้ เผยคำพยากรณ์เป็นปับปับปับ ไม่ถึงกับโรแมนติกนะครับช่วยเหลือกันสนับสนุนกันอยู่พอสมควรเพราะว่าค่อนข้างจะโดดเด่นคือไม่โรแมนติกเพราะว่าพลังตัวเลขเนี่ยเจ็ดและสามสามคือเรื่องการงานเราก็จะไปมุ่งเน้นสนใจในเรื่องการงานในชีวิตครอบครัวหรือความรักความสัมพันธ์ก็มุ่งเรื่องงานมากกว่าไม่ค่อยโรแมนติกหวือหวาอะไรแต่ก็ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันนะครับแค่ว่าไม่หวานให้กันยังถือว่าความสัมพันธ์ดีหรือถ้าเรามองว่าคนนี้เขาคิดยังไงกับเราเขาชอบเราไหมตอบแบบไม่อยากให้ผิดหวังเนาะเขาเฉยๆกับเรา คือเราไม่ได้เร้าใจแบบนั้นเราจะเป็น เป็นที่พึ่งในเรื่องการงานได้ดีกว่านะครับถ้าคนเลือกกองนี้ ถ้าจะจีบใครรักใครหวังใครต้องบอกว่าก็ไม่น่าจะได้อะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีพึ่งพาเรื่องการงานโอเค work ถ้าเป็นครอบครัวของเราก็อยู่กันแบบมุ่งงานถ้าเป็นชีวิตคู่ก็เรียบเรียบมุ่งการงานหาเงินกันไปนะครับเอาละถ้าเรามาดูกองกลางนะครับเป็นสีเป็นสีแดงเนี่ยความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะครอบครัวหรือ คนรักที่เรามุ่งหวังจะเป็นคู่เราหรือเรามองว่าเขาจะชอบเราไหมลองดูซิว่าถ้าเลือกกองกลางจะเป็นยังไงนะครับเผย ไพ่พยากรณ์ชุดนี้ออกมาเป็นพึบพึบพึบ มันแบ่งเป็นสองส่วนนะครับถ้าที่ผ่านมาจะเป็นคนรักหรือครอบครัวเคยมีการทะเลาะกันบาดหมางมีการเถียงกันใช้อารมณ์ตอนนี้สถานการณ์จะดีขึ้นเรื่องที่เลวร้ายจะอาจจะเบาบางลงไม่ถึงกับอภัยให้กันนะแต่เบาบางลง แล้วก็ดูดีขึ้นอย่างเช่นเดือนที่แล้วไปเถียงกับพ่อรู้ว่าตัวเองผิดพ่อก็ไม่อยากคุยด้วยก็จะเริ่มรู้สึกว่าอ่อนโยนให้กันอาจจะมี กิจกรรมในช่วงเดือนเมษาอย่างผมคนคนเชื้อเชื้อจีนเนาะก็มีเชงเม้งกิจกรรมต้องมาร่วมกันมันก็เลยต้องเจอกันต้องยกของให้กันต้องเอื้อนเอ่ยถึงกันก็จะดีขึ้นถ้าเราบอกว่าคนนี้เราไปชอบเขาชอบเราไหม เริ่มเริ่มจะมีใจถ้าเมื่อก่อนเกลียดขี้หน้านะแต่กรณีคนที่ไม่เคยมีการเกลียดขี้หน้าจะไม่ตรงตามนี้นะครับคือต้องเคยมีปัญหามาก่อนแล้วจะกลายเป็นดีแต่ถ้าคนนี้ยังไม่เริ่มต้นอะไรเลยเนี่ยจะบอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่อาสาเนี่ยยังยากอยู่ ก็ถ้าเรื่องคนในครอบครัวก็ยังดูแข็งๆแต่ตอนนี้ดีกำลังจะดีขึ้นในในปลายปลายเดือนเมษายนนะครับผมก็จะมองแบบนี้ว่าโอเคคนเลือกกองนี้เมษายนปีหกหก ความสัมพันธ์ประมาณนี้นะอ่ะ เรามามองเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามสีน้ำเงินนี้นะครับ เผยคำพยากรณ์เพียงเพียงเพียงออกมาดูดีดูดีสิ จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า โอเคอันนี้ ตาลปัตรกับกองที่สองกองที่สองเนี่ยต้นร้ายปลายดีเนาะอันนี้ต้นดีปลายจะเริ่มมีปัญหารักกันมาดีๆอยู่ดีๆก็มีชวนให้ปวดหัวชวนให้ชวนให้ทะเลาะมีเรื่องให้ไม่ชอบใจกันนะครับให้ระวังเรื่องอารมณ์คือเราเคยเป็นที่รัก ที่หมายปองที่รู้สึกว่าสุดสวาท รักเธอมากแต่กลายเป็นว่ามีเรื่องปะทะกันเพราะว่าวาจาคำพูดอารมณ์ถ้า ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องยังโอเคในตอนแรกพอเริ่ม มาในเดือนเมษาเนี่ยถ้าเลือกกองนี้นะมีโอกาสเถียงกันเราให้ทำจิตทำใจตั้งสติให้ทันว่า พอมีอะไรที่กลายเป็นว่าเขาจะทำให้เราหงุดหงิด เราเงียบคำพูดไม่พูดปิดวาจา แล้วแสดงความนุ่มนวลใช้สติเราก็จะไม่เจอปัญหากองเนี้ยที่จะต้องทะเลาะเพราะมันเหมือนพลังงานที่มันเวียนมาชน ระหว่างความสัมพันธ์เราพลังงานคลื่นความถี่ที่ไม่ดีชนคนในครอบครัวเราก็เลยมีปากมีเสียงทั้งที่เคยดีต่อกันก็แปลกดีครับคำพยากรณ์ค่อนข้างจะ มีความน่าสนใจในแต่ละกองนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าจะดีก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปไม่ว่าจะร้ายแค่ไหนก็ขอให้กลับกลายเป็นดีเป็นเหตุเป็นผลแก้ไขได้เมตตาโอนอ่อนซึ่งกันและกันที่สำคัญก็มีสติและเชื่อไหมว่าการที่เรามีปัญหากันในชีวิตหรือไม่ได้สิ่งที่เราหมายปองเนี่ยสำหรับผมนะครับผมจะเรียกว่าบททดสอบก็ได้เคราะห์กรรมเจ้ากรรมนายเวรมาถึงทำลายเรื่องความสัมพันธ์ทำให้เรามีปัญหาก็แนะนำไม่พ้นสวดมนต์พลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเป็นพุทธมนต์ที่คนไม่เคยสวดเลยไม่เคยบวชไม่เคยสวดมนต์บอกว่ายาวแต่สำหรับคนเคยปฏิบัติบอกว่ามันก็ไม่ได้ยาวอะไรแล้วก็ทำไม่ยากนะครับเป็นเคล็ดลับหนึ่งตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยพลิกดวงชะตาและอย่าลืมใครพอใจการพยากรณ์ไพ่เลขพยากรณ์นี้โดยผมนิติกฤตความพอใจนั้นก็ให้กลับมาเป็นการปฏิบัติทำบุญกรวดน้ำปฏิบัติอุทิศให้กับคำว่าเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข